ใครวันนี้ที่รู้สึกว่าอยากเปลี่ยนตัวเองบ้าง อยากเปลี่ยนตัวเองมาตั้งนานและอยากเปลี่ยนให้ดีขึ้น ดังนั้นเนี่ยอันแรกนะคะครูจะบอกเลยว่าเราเองจะต้องทำอย่างไร คือด้วยความที่อยากจะเปลี่ยนเยอะแยะมากมาย แต่เราเปลี่ยนไม่ได้เพราะร่างกายของเราเนี่ยเป็นร่างกายของเราเนี่ยเป็นจิตไร้สำนึกของเรา หมายความว่าอะไร เราไม่จำเป็นต้องรู้ตัวตลอดเวลาที่แบบจะต้องเธอสั่งให้ตื่นมากินข้าว ตื่นไป ทำงาน ตื่นไปทำอะไรต่างๆ เราไม่ต้องสั่งเขาทุกขณะเข้าใจป่ะ มันไม่ใช่ว่าแบบว่าถ้าเราไม่เราไม่ได้เป็นหุ่นยนต์ที่อยู่ดีบอกว่าตื่น ต้องตื่นนะ ต้องไปกินข้าว ต้องไปทำงาน ต้องไปนั่นนี่ ไม่ต้องสั่งทุกขณะถูกไหม เราสามารถตื่นขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ย อยู่ดีเราตื่นมาทำไมเราเดินไปเข้าห้องน้ำพอสักพักเราตื่นมาเข้าห้องน้ำเสร็จเราออกมากินข้าว กินข้าวเสร็จสักพักเราจะไปทำงานนั่นนี่นู่นทั้งหมดเลย จริงๆเราใช้ชีวิตร่างกายของเราเนี่ยคือจิตไร้สำนึกจริงๆแล้วเนี่ยนะ คือเขาก็ไม่ไม่เราไม่จำเป็นต้องสั่งตลอดเวลา ทีนี้สิ่งที่ไอการที่เราไม่ต้องสั่งตลอดเวลามันเกิดอะไรขึ้น คือตื่นมาปุ๊บ มันจะเอาแพทเทิร์นเก่าๆในชีวิตเรา มา rerun ใหม่ แล้วเราก็จะใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้นเรื่อยๆ ทีนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือส่วนใหญ่ถ้าคนยังไม่ตื่นรู้อะไรมากมายนะ จะจะใช้ชีวิตแบบนี้ แล้ว พอสักพักก็จะคิดถึงอดีต เอาอดีตมาสร้าง เออ ฉันเป็นคนแบบนี้นั่นนี่นู่นแบบนี้ ตอนเช้าก็เป็นแบบนี้ ทีนี้สิ่งที่มันจะแก้ได้ครูให้เคล็ดลับหนึ่งข้อนะคะ คือการที่ ร่างกายเราบอกเมื่อกี้ว่าจิตไร้สำนึก มันไม่สามารถแยกแยะอะไรได้ทั้งนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เปลี่ยน เราจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ได้ ก็ต่อเมื่อเราต้องเปลี่ยนพลังงาน ฟังคำนี้ดีๆ เราเปลี่ยนใหม่ เราต้องเปลี่ยนพลังงาน ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือร่างกายจำไม่ได้ว่า เออแยกไม่ได้ว่า สถานการณ์ที่เราไปเจอก่อให้เกิดอารมณ์แบบนี้ในชีวิตจริงของเราเนี่ย ก่อให้เกิดอารมณ์แบบนี้กับสิ่งที่เราคิดแล้วก็สร้างอารมณ์ขึ้นมา มันแยกไม่ออกว่าไหนจริงไม่จริง พูดง่ายๆคือมันแยกไม่ออกว่าสถานที่เราบอกว่าทำไมจะต้องคิดหลอกสมองไปเรื่อยๆ คืออันที่หนึ่งเวลาเราไปเจออะไรสมมุติว่าเราเคยทะเลาะกับเพื่อน พอทะเลาะกับเพื่อนเสร็จอารมณ์เป็นยังไง โกรธถูกไหมพออารมณ์โกรธเสร็จปุ๊บเนี่ยสมองมันก็หลั่งสารเคมีแบบว่าที่ไม่ดีออกมาเสร็จปุ๊บและอีกอันหนึ่งพอเราคิดอีกครั้งหนึ่งเราไม่ได้ทะเลาะกับเพื่อนจริง ถัดไปอีกหนึ่งสัปดาห์เราคิดถึงเหตุการณ์ที่เราทะเลาะกับเพื่อน แล้วสมอง ก็ คือเรารู้สึกโกรธอะสมองก็หลั่งสารเคมีเหมือนกัน ดังนั้นคิดภาพออกมาว่ามันแยกไม่ออกระหว่างว่าเอ๊ะตอนนี้มันเกิดขึ้นจริง หรือเราแค่คิดเอา ถ้าสมมุติว่าเราไม่รู้เท่าทันเรื่องนี้บางอย่างเราใช้ชีวิตอยู่ในอดีตตลอดเวลา ทีนี้เราจะทำอย่างไรวิธีแก้ ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราเป็นแบบนี้เนี่ยวิธีการสิ่งที่ห้ามทำเด็ดขาดเลยนะ เมื่อไหร่ก็ตาม ที่มีคนถามคุณว่ามาเจอหน้าคุณ สมมุติว่าคุณแบบบางทีนะมันไม่รู้ตัว เพราะเราเราร่างกายจิตใจอยู่ในอดีตโดยที่ไม่รู้ตัว บางทีครูก็เป็น บางทีก็เผลอที่จะแบบเริ่มไปคิดถึงเรื่องเก่าๆก็เริ่มเศร้า ก็มีก็มีพอไปมองแล้วพอมันเศร้านั่นนี่นู่น แล้วเพื่อนทักว่าทำไมวันนี้ดูเศร้าจังเลย วันนี้ไม่สบายใจอะไรหรือเปล่า สมมุติมีคนทักเราแบบนี้ และทั่วไปถ้าเราไม่รู้ ถ้าเราไม่ได้เรียนหน้าเพจนี้ เราไม่ตื่นรู้สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร คุณก็จะเล่าถูกไหม คุณก็จะเล่าว่า เนี่ย แฟนเพิ่งทิ้งมา เนี่ย อะไรนะ เป็นอะไรอ่ะไม่อยากจะคิดถึงเรื่องไม่ดีเลย <laughs> อันนี้ธุรกิจมา นั่นนี่นู่นเจอปัญหามางั้นนี่นู่น ขอบคุณนะที่ถามเนี่ย เนี่ยกำลังหาคนระบายอยู่พอดีเลย เคยตัวเองเคยรู้สึกอย่างนั้นไหม เคยรู้สึกว่าพอมีคนถามปุ๊บ ขอบคุณมากที่ถามกูกูหาคนเอ่อพ่นใส่พอดีเลย หาคนพ่นพิษใส่พอดี อย่าระวังนะ คุณเล่าเสร็จคุณเสร็จเลยนะ ภาพที่ฉายในหัวคือ มันเกิดขึ้นแล้วนะ สิ่งที่คุณกังวลหรือคุณเครียดเกิดขึ้นแล้วถูกไหมมันจบไปแล้ว อะไรที่เกิดขึ้นจบแล้วคุณแก้อะไรไม่ได้แล้วถูกไหมแต่สิ่งที่คุณแค่กลับไปคิดถึง มันคือฉายภาพซ้ำปุ๊บสารเคมีเดิมเป๊ะเลย สารเคมีเดิม วิธีการแก้ก็คือว่าคุณต้องใหญ่กว่าสิ่งแวดล้อม ถ้าเราเราอยู่ใกล้ๆเสือสิงห์กระทิงแรดเยอะเกินไป คุณก็แค่พยายามยังไม่ต้องสู้กับเขานะ หลีกออกมา ถ้าหลีกได้หลีก โอเคป่ะ ถ้าหลีกได้หลีก แล้วเราจะต้องทำยังไง ข้อที่สอง วิธีการก็คือว่านอกจากที่คุณจะต้องใหญ่กว่าสิ่งแวดล้อม แล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นอีกอันหนึ่งคือ จำได้ไหมว่าในหัวของเราเนี่ย ตื่นมามันอยู่ในเรื่องเก่าเรื่องอดีตตลอด สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องฝึกยังไงให้เรามีอารมณ์ในอนาคตให้ได้ หมายความว่า เราอยากจะมีอารมณ์แบบไหน วันนี้เราต้องฝึกอารมณ์นั้นเลยตั้งแต่วันนี้ แค่นั้นเอง งงป่ะ เข้าใจไหม คือการที่เรา จะใหญ่กว่าสิ่งแวดล้อมได้อย่างไรนะคะวันนี้เราต้องแบบหนึ่งหลีกเลี่ยงอะไรที่แบบอะไรที่มันทำให้เราแบบเรารู้ว่าเฮ้ยเริ่มเครียดนั่นนี่นู่นต้องจับตัวเองให้ทันว่านี่เครียดแล้วนะเราหลีกหนีได้ไหมเราหลีกหนีถ้าหลีกไม่ได้ต้องปะทะทำยังไงตีความไหมตีความใหม่เวลาเขาพูดอะไรก็ตีความใหม่ถ้ามันไม่ไหวแล้วจริงๆไม่ไหวแล้วจริงๆบางทีเราก็แบบเอ่อครูก็ใช้บ่อยบางทีเราก็แบบ เข้าหูซ้ายทะลุหูขวา <laughs> เออช่างมันเถอะอะไรเงี้ยนะดังนั้นเนี่ยเราจะต้องยิ่งใหญ่กว่าสิ่งแวดล้อมอันที่สองคือเราต้อง train อารมณ์ตัวเองให้เป็นอารมณ์ในอนาคตหมายความว่าอะไรวันนี้คุณอยากประสบความสำเร็จคุณบอกเลยนะว่าคุณอยากจะเป็นโหมดที่เชื่อมต่อกับจักรวาลได้เนี่ยโหมดที่สำคัญที่สุดคุณต้องมีอารมณ์มีความสุขให้ได้ดังนั้นเราจะต้องฝึก train อารมณ์นี้ให้มากที่สุดด้วยการที่ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มเล่าเคล็ดลับแล้วนะ คุณสามารถเล่าชีวิตในอนาคตคุณให้เพื่อนฟังได้ ไม่ใช่เล่าเรื่องในอดีตนะวันนี้หาเพื่อนที่เป็น mastermind หาเพื่อนที่เข้าใจเรื่องพวกนี้หาเพื่อนที่คุยกันได้ แล้วเวลาเล่าให้เล่าแบบ future ถ้าเหตุการณ์เกิดขึ้นสมมุติว่าคุณอยากคุณอยากคุณอยากได้เงินสัก ร้อยล้านสมมติโอ้โหเยอะมากร้อยล้านเสร็จปุ๊บถ้าเจอเหตุการณ์จริงคุณไปเจอเงินร้อยล้านเนี่ยคุณคิดว่าคุณจะอารมณ์แบบไหนมีความสุข แล้วสารเคมีหลั่งมาเหมือนกันเลยเป๊ะ ประเด็นคือสมองแยกไม่ออก ไม่ออกเลยว่าตกลงมึงถูกจริงหรือมึงแค่คิดเข้าใจป่ะ ถูกจริงถูกรางวัลที่หนึ่งจริงๆหรือแค่คิดสารเคมีที่มันสั่งมาเหมือนกันเป๊ะเลยมันแยกไม่ออกเพราะร่างกายเราคือจิตไร้สำนึกมันไม่รู้เรื่อง <laughs> โอเคป่ะนะดังนั้นเนี่ยมันแยกไม่ออกสิ่งที่คุณต้องทำคือต้องเทรนอารมณ์ในอนาคตให้มันเยอะแล้วสร้างเส้นสมองใหม่เกิดขึ้นคือเมื่อก่อนมัวแต่เศร้าเหงาหงอยเครียดกังวล ไม่ต้องมีพวกนั้นแล้วสร้างใหม่ทำยังไงค่อยๆคิดถึงอนาคตของเราว่าอนาคตแบบนี้เรามีอารมณ์แบบไหนโดยการที่เน้นที่สุดคือเรื่องอารมณ์ทำยังไงให้เรามีอารมณ์ในอนาคตเยอะที่สุดเวลาเจอเพื่อนเล่าเรื่องอนาคตไม่ใช่อดีตเฮ้ยเธอวันนี้เป็นไง หุยเนี่ยกลับไปถึงเรื่องอดีตเล่าถึงความยากลำบากชีวิตที่ผ่านมา เราบอกโอ้ยตอนนี้แบบดีมากเลยธุรกิจกำลังไปได้ดีมากเลยซึ่งตอนนี้มันก็ยังจริงๆมันยังไม่ได้ดีหรอกแต่ธุรกิจไปดีมากเลยตอนนี้แบบนั้นนี่นู่นให้เริ่มพูดแบบนี้เพราะว่าสมองมันมันแยกไม่ออกเขาเรียกว่ากระบวนการหลอกสมองค่ะ